สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การพัฒนาตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูดในโลกแห่งจิตวิญญาณ ในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย การค้นพบหนทางในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหรือสังคมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเติบโตทางจิตวิญญาณด้วย การค้นหาคำตอบของชีวิต อาจพาเรามาพบกับกฎแรงดึงดูด ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้จิตใจ และมีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามา กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อทางจิตวิทยา หรือหลักคิดที่ลอยๆ หากแต่เป็นการเชื่อมโยงพลังงานของเรา เข้ากับพลังงานของจักรวาล เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก การใช้กฎแรงดึงดูดในมิติของจิตวิญญาณนั้น เป็นมากกว่าการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาให้มาสู่เรา แต่เป็นการสำนึกถึงพลังที่มีอยู่ในตัวเราเองและในจักรวาล ซึ่งสะท้อนกลับมาผ่านสิ่งที่เราคิดและรู้สึก ไม่ว่าความคิดนั้นจะเป็นบวกหรือลบ พลังงานที่เราส่งออกไป จะดึงดูดสิ่งที่มีความถี่คล้ายกันกลับเข้ามาในทางปฏิบัติ นั่นหมายถึง เราจำเป็นต้องสร้างพลังงานเชิงบวกภายใน เพื่อพัฒนาตัวเองจากภายในสู่ภายนอก การเข้าใจกฎแรงดึงดูดในแง่ของการพัฒนาตัวเองในทางจิตวิญญาณ ทำให้เราได้ตระหนักถึงบทบาทของเรา และศักยภาพที่เรามี การเรียนรู้ที่จะสร้างความคิดและความรู้สึกที่สอดคล้องกับเป้าหมาย จะช่วยให้เราสามารถดึงดูดโอกาสดีๆ และผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการเข้าสู่ชีวิตได้ ยิ่งเรามีทัศนคติที่เปิดกว้าง มองโลกในแง่ดี และเปี่ยมไปด้วยความรัก เราจะยิ่งดึงดูดความสงบสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตเข้ามามากขึ้น การนำกฎแรงดึงดูดมาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการสร้างสมดุลระหว่างจิตใจและจิตวิญญาณ โดยการเปิดใจยอมรับและเรียนรู้ที่จะใช้พลังที่อยู่ภายใน เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่เราปรารถนา การใช้กฎแรงดึงดูดนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่เป็นการปรับจูนจิตใจให้สอดคล้องกับการเป็นตัวเองที่สมบูรณ์พร้อมในการรับทุกสิ่งที่กำลังจะเข้ามา การนำกฎแรงดึงดูดไปใช้เพื่อพัฒนาตนเองในมิติแห่งจิตวิญญาณ ผ่านกระบวนการฝึกฝนการคิดเชิงบวก การสร้างทัศนคติที่เปิดกว้าง การฝึกการมองเห็นภาพในจินตนาการ การขอบคุณในสิ่งที่มี และการปล่อยวางเพื่อให้ชีวิตไหลลื่นไปตามกระแสจักรวาล ทั้งหมดนี้จะช่วยเปิดประตูสู่การพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง ขับเคลื่อนชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยพลังของความรัก ความสงบสุข และความเข้าใจในตนเอง การพัฒนาตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูดในมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณ เป็นการใช้พลังแห่งความคิดและความรู้สึกภายใน เพื่อดึงดูดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานนั้นๆ เข้ามาสู่ชีวิต แนวคิดนี้ตั้งอยู่บนหลักการที่ว่า ความคิดและอารมณ์ของเราเป็นเหมือนคลื่นพลังงานที่ส่งออกไปยังจักรวาล ซึ่งจักรวาลจะสะท้อนสิ่งที่คล้ายๆกันกลับมาหาเรา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า สิ่งที่เราเป็นภายในจะเป็นสิ่งที่เราเห็นภายนอก ดังนั้น ถ้าเราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต เราต้องพัฒนาตัวเองจากภายใน ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการให้เห็นนั่นเอง หลักการของกฎแรงดึงดูดในโลกแห่งจิตวิญญาณ ข้อแรกคือ ความเชื่อและความตั้งใจที่แน่วแน่ กฎแรงดึงดูดในมิติแห่งจิตวิญญาณ ต้องการให้เราเริ่มจากการมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง ว่าเราสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ ความเชื่อนี้ไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ แต่เป็นพลังงานที่เรารู้สึกจากภายใน ซึ่งจักรวาลสามารถรับรู้ได้ เมื่อเรามีความเชื่อและความตั้งใจที่ชัดเจนว่าชีวิตของเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ พลังงานนี้จะดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้เข้ามาสู่ชีวิตของเรา สอง การปรับคลื่นพลังงานจากภายใน ทุกๆความรู้สึกและความคิดของเรา คือการส่งสัญญาณออกไปยังจักรวาล เช่น ถ้าเรามีความรักและความกตัญญูต่อสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว จักรวาลจะตอบสนองด้วยการมอบประสบการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานเหล่านั้นกลับมา ความรู้สึกเชิงบวก เช่น ความรัก ความสุข ความสงบ และความกตัญญู เป็นพลังงานที่มีความถี่สูง ในทางจิตวิญญาณ การรักษาความรู้สึกเชิงบวก จะช่วยให้พลังงานของเรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิต สาม การใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำทาง การฟังความรู้สึกจากภายใน และปล่อยให้มันเป็นตัวนำทางสำคัญต่อการพัฒนาตนเอง เช่น หากเรารู้สึกไม่สบายใจ กังวล หรือไม่มั่นคง เราควรสำรวจความรู้สึกนั้นว่าเกิดจากอะไร และเปลี่ยนมาอยู่กับความรู้สึกเชิงบวกมากขึ้น เมื่อเราอยู่ในสภาวะของความสุขและความสงบ จักรวาลจะสะท้อนพลังงานเหล่านี้กลับมาผ่านโอกาสและประสบการณ์ดีๆ สี่ การมองเห็นภาพชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ การมองเห็นภาพชัดเจนเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งของกฎแรงดึงดูด ซึ่งการใช้จินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการ และทำเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน จะช่วยให้เราส่งพลังงานที่ชัดเจนไปสู่จักรวาลได้มากขึ้น ยิ่งเรามองเห็นภาพชัดเจนในจิตใจเราเท่าไหร่ จักรวาลก็จะยิ่งเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการ และสนองสิ่งนั้นด้วยการสร้างประสบการณ์ที่คล้ายๆกันกับภาพที่เราส่งออกไป ห้า การมีความกตัญญูสำนึกรู้คุณต่อปัจจุบัน การขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้วในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กๆหรือใหญ่ เป็นวิธีที่ทำให้พลังงานของเรามีความถี่สูงขึ้น ซึ่งจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากยิ่งขึ้น การสำนึกรู้คุณและความกตัญญูทำให้เราสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างตัวเราและจักรวาล ทำให้พลังงานของเรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดประสบการณ์ที่ดี และส่งเสริมการพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้ง การใช้กฎแรงดึงดูดในทางจิตวิญญาณเพื่อพัฒนาตนเองนั้นไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่สามารถทำได้ด้วยการปรับเปลี่ยนแนวคิดและพลังงานภายในได้ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เริ่มวันใหม่ด้วยความตั้งใจที่ดีๆ และการขอบคุณ เมื่อเราตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆ และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว จักรวาลจะตอบสนองด้วยสิ่งดีๆ เช่นกัน การเริ่มต้นด้วยการขอบคุณในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา การขอบคุณวันดีๆ ที่เรากำลังจะได้พบเจอ การขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของเรา พลังงานเหล่านี้จะส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆ กลับมาในทุกๆวัน สอง หลีกเลี่ยงการยึดติดกับความคิดลบ ทุกครั้งที่รู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล ลองหายใจลึกๆ และปล่อยวาง และเปลี่ยนมุมมองของสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามหาข้อดีในเหตุการณ์ลบๆให้ได้ หรือใช้วิธีเบนความสนใจไปในเรื่องอื่นแทน วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายต่อการหลอกสมอง และฝึกกล้ามเนื้อสมองให้ชินกับการคิดบวก สาม สร้างเป้าหมายและภาพจินตนาการที่ชัดเจน การนึกถึงชีวิตในแบบที่ต้องการ ทำให้เรามีความรู้สึกเชิงบวก ความรู้สึกที่เราได้บรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว โดยไม่ต้องไปคิดถึงกระบวนการว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร จะเป็นไปได้อย่างไร แค่เราเห็นเป้าหมายและมีความสุขไปกับจินตนาการนั้นๆให้ได้ สี่ ให้ความรักและความเมตตากับตัวเองและผู้อื่น ความรักและความกรุณาจะดึงดูดความรู้สึกที่ดีและสร้างโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต เพราะพลังงานแห่งความรักมีคลื่นความถี่ที่สูง และความสำเร็จ เงินทองของมีค่า ก็อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงเช่นกัน จงจำไว้ว่า กฎแรงดึงดูดในมิติทางจิตวิญญาณนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น แต่เป็นการเปิดใจเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่สอดคล้องกับสิ่งดีๆ ที่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิต เป็นการเดินทางที่ลึกซึ้งสู่การพัฒนาจิตใจและการสร้างชีวิตที่สมบูรณ์จากภายใน กฎแรงดึงดูดในมิติแห่งจิตวิญญาณ เชื่อว่าพลังงานภายในจิตใจของเรามีพลังดึงดูดต่อประสบการณ์หรือสิ่งต่างๆ ที่สอดคล้องกับความถี่พลังงานนั้นๆ ดังนั้นการใช้กฎนี้จึงเป็นการพัฒนาตัวเองผ่านการควบคุมความคิดและอารมณ์ โดยเน้นให้พลังงานของเราอยู่ในความถี่ที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูดเข้ามา การพัฒนาตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูดนี้ เป็นเส้นทางที่สอดคล้องกับการทำให้จิตใจของเราอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ในการทำให้ตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆนั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนความคิด อารมณ์ และทัศนคติในเชิงบวก โดยในทางจิตวิญญาณ การปลูกฝังพลังงานเชิงบวกนี้ ไม่ใช่เพียงการบังคับตัวเองให้คิดแต่ในแง่ดี แต่เป็นการปรับเปลี่ยนความรู้สึกและมุมมองจากภายในจริงๆ ต่อสิ่งที่เราอยากได้ในชีวิต ดังนั้นจึงมีการฝึกฝนการมีทัศนคติแบบผู้รับอย่างแท้จริง เช่น การให้ความรัก การให้อภัย และการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในทุกๆด้าน เพื่อดึงดูดพลังงานที่เป็นบวก และเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา หลักสำคัญของการพัฒนาตนเองด้วยกฎแรงดึงดูด ข้อแรกคือ การปล่อยวางและความว่างเปล่า Letting go and emptiness ในทางจิตวิญญาณ สิ่งสำคัญคือ การปล่อยวางความกลัวและความต้องการเกินกว่าที่จำเป็น การปล่อยวางนี้ทำให้จิตใจว่างเปล่า พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ การเปิดใจรับให้พลังงานที่แท้จริงและตรงกับสิ่งที่ต้องการเข้ามา เป็นการสร้างความสมดุลในจิตใจ และพร้อมที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งเป้าหมาย แต่เป็นการปล่อยให้เป้าหมายเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เราไม่ควรยึดติดกับผลลัพธ์ แต่ควรอยู่ในสภาวะพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา ด้วยความมั่นใจว่าในที่สุดทุกสิ่งที่เหมาะสมกับเราจะมาหาเราในเวลาที่เหมาะสม สอง ความรักและการยอมรับตัวเอง Self-love and self-acceptance การรักและการยอมรับตัวเอง เป็นการให้พลังงานเชิงบวกแก่ตัวเองในทุกด้าน การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ช่วยสร้างฐานพลังงานที่มั่นคง ทำให้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น จักรวาลตอบสนองกับพลังงานที่เป็นบวก และให้ความรักด้วยความปรารถนาดีเสมอ การรักตัวเองไม่ใช่การเอาใจใส่ตัวเองแบบผิวเผิน หรือการเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับทุกแง่มุมของตัวเอง การรู้จักและยอมรับจุดแข็งและจุดอ่อน เป็นวิธีที่ทำให้เรารู้สึกสมบูรณ์จากภายใน สาม การมองเห็นภาพและการยืนยันความเป็นจริง Visualization and Affirmation การมองเห็นภาพ คือการจินตนาการถึงชีวิตที่เราต้องการ เสมือนว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน การยืนยันความเป็นจริงหรือคำพูดยืนยันเชิงบวก ช่วยย้ำความมั่นใจว่า เรามีศักยภาพในการสร้างสิ่งที่เราต้องการ เราสามารถย้ำถึงความเชื่อมั่นในตนเอง ว่าเราเป็นคนที่สมบูรณ์และดึงดูดสิ่งดีๆได้เสมอ จินตนาการนี้ช่วยให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในสภาวะที่ได้รับแล้ว การเห็นภาพนั้นจะกระตุ้นความรู้สึกเชิงบวก ทำให้ดึงดูดสิ่งที่เรามองเห็นในใจเข้าสู่ชีวิตจริง สี่ การขอบคุณและการสำนึกรู้คุณ Gratitude การรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆหรือใหญ่ จะช่วยยกระดับพลังงานของเรา และทำให้เรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความดี เมื่อเรารู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น เพราะเราได้เปิดประตูสู่การรับพลังงานที่บริสุทธิ์ การสำนึกรู้คุณเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้จิตใจของเราปลอดโปร่ง และพร้อมรับสิ่งดีๆ การขอบคุณต่อสิ่งที่มีและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จะเป็นพลังงานเชิงบวกที่ช่วยขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จ ห้า ความสม่ำเสมอและการลงมือทำด้วยความสุข Consistency and Inspire Action การพัฒนาตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูดต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการคิดบวก การฝึกจิตใจให้สงบ หรือการจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถสำเร็จได้เพียงข้ามคืน แต่ต้องใช้ความตั้งใจและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ การลงมือทำในสิ่งที่ต้องการอย่างมีแรงบันดาลใจ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้จักรวาลเห็นถึงความตั้งใจของเรา การลงมือทำด้วยความสุขทำให้เราดึงดูดโอกาสที่เข้ากับสิ่งที่ต้องการได้ง่ายขึ้น การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อพัฒนาตนเองในทางจิตวิญญาณนั้น คือการเรียนรู้ที่จะสร้างสภาวะจิตใจและพลังงานที่สะอาด พร้อมรับโอกาสใหม่ๆ การปรับความคิดและทัศนคติให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตจากภายในอย่างแท้จริง นอกจากนี้ การเปิดใจรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดหวัง ยังเป็นการแสดงถึงความไว้วางใจในจักรวาล และสร้างการเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุด ที่สนับสนุนการพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ ดังนั้น การใช้กฎแรงดึงดูดในโลกแห่งจิตวิญญาณ จึงไม่ใช่แค่การดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางที่ทำให้เรามีความสงบสุข ยอมรับความเป็นตัวเอง และมองชีวิตด้วยมุมมองที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความเข้าใจ การพัฒนาตนเองผ่านกฎแรงดึงดูดในโลกแห่งจิตวิญญาณนั้น เป็นการเดินทางที่ต้องการความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นอย่างสูง สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเชื่อมั่นในตนเอง แม้ในวันที่รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้ยาก หรือในวันที่ความคิดลบเข้ามาทำให้รู้สึกหวั่นไหว โปรดจำไว้ว่า คุณมีพลังภายในตัวเองมากมาย ที่พร้อมจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเสมอ และนี่เป็นข้อแนะนำเพื่อให้กำลังใจตัวเองในขณะที่ยังไม่ได้รับ ข้อที่หนึ่ง ยินดีกับทุกๆความสำเร็จ แม้จะเป็นเพียงแค่ความสำเร็จเล็กๆก็ตาม ไม่มีก้าวเล็กๆครั้งไหนที่ไร้ค่า ทุกความพยายามของคุณคือความสำเร็จที่ค่อยๆต่อเติมกันไป การพัฒนาตัวเองคือการสะสมจังหวะแห่งความสำเร็จเล็กๆ ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ สอง ยอมรับวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะมีวันที่ยากลำบากอย่างไร ขอให้ยอมรับมันด้วยใจที่เปิดกว้าง ความท้าทายเหล่านี้คือบทเรียนที่มีคุณค่า วันที่ยากลำบากไม่ได้แปลว่าคุณเดินผิดทาง หากแต่เป็นการฝึกให้คุณเติบโตขึ้น และเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น สาม เชื่อมั่นในความเป็นไปได้ สิ่งที่คุณต้องการนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เมื่อคุณปรับพลังงานและจิตใจให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ จักรวาลจะตอบสนองต่อคุณ เมื่อคุณเชื่อมั่นในเป้าหมาย ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใด คุณจะดึงดูดโอกาสที่คุณต้องการเข้าสู่ชีวิตของคุณ สี่ มองเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ ลองจินตนาการถึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งและมั่นคงที่สุด มองภาพตัวเองที่ประสบความสำเร็จ และเติมพลังให้ตัวเองเสมอ ภาพนั้นจะช่วยสร้างแรงดึงดูดและแรงบันดาลใจที่ผลักดันคุณให้ก้าวต่อไป ห้า ขอบคุณตัวเองและชีวิตในปัจจุบัน การสำนึกรู้คุณและการขอบคุณในสิ่งที่คุณมี จะช่วยทำให้พลังงานของคุณเพิ่มพูน แม้ว่าจะมีสิ่งที่คุณยังไม่สมหวัง การขอบคุณต่อเส้นทางและทุกบทเรียนที่คุณได้พบเจอ จะช่วยให้คุณพัฒนาจิตวิญญาณไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น และเชื่อเถอะว่าการเดินทางครั้งนี้มีความหมายมาก ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ยังทำให้คุณค้นพบพลังที่แท้จริงจากภายในตัวเอง ขอให้คุณมุ่งมั่นในทุกย่างก้าว และไม่ว่าคุณจะผ่านสิ่งใด ขอให้รู้ว่า คุณกำลังสร้างชีวิตที่คุณฝันไว้ทีละนิดเสมอ